สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ Jackyfreestyle นะครับ ขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงวัดแสมสารแล้วนะครับ และก็ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านี้ก็คือวิหารของหลวงพ่อดำ อันเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำแห่งวัดแสมสารนี้นะครับ วัดแสมสารนี้ตั้งอยู่บนเขาพระเจดีย์หมายถึงว่าในอดีตการนานมาก่อนที่จะมีการสร้างเป็นวัดนี้ขึ้นนั้นนะครับ ณ ที่แห่งนี้ก็จะมีพระเจดีย์เก่าแก่โบราณอายุกว่า สามร้อย ปีประดิษฐานอยู่ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าต่อมาในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง นั้น ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้เดินทางออกมาตามหาสถานที่แห่งนี้จากในนิมิตที่มีเทพยดามาบอกว่า ถ้าเจอสถานที่แห่งนี้แล้วให้จัดสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ใกล้ๆกับพระเจดีย์เก่าแก่องค์นี้นะครับ เพราะต่อไปในภายภาคหน้านั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาเป็นจำนวนมากท่านจึงได้ชักชวนศรัทธาญาติโยมให้ช่วยกันบริจาควัสดุในการจัดสร้างจนแล้วเสร็จในเวลาสองปี จากนั้นจึงได้ลงรักสีดำและตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางแจ้งโดยยังไม่มีหลังคามุงบังแดดประการใดนะครับ จนชาวบ้านชาวเรือและผู้คนที่พบเห็นในแถบนั้นต่างก็เรียกขานพระนามของพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อดำกันจนติดปากมาตั้งแต่บัดนั้นทั้งทั้งที่พระพุทธรูปองค์นี้ มีพระนามว่า พระสัมพุทธมหามุนีศรีคุณาสุภนิมิตนะครับ หลังจากนั้นทางวัดก็ค่อยๆได้รับการอุปถัมภ์จากทางเจ้าภาพรายใหญ่ๆในการจัดสร้างศาลาปกคลุมกันแดดฝนตลอดจนฝาผนังกันฝนสาดทั้งสามด้าน และต่อมาก็ได้รับการก่อสร้างเป็นวิหารทรงจตุรมุขในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ภายในวิหารนอกจากองค์หลวงพ่อดำที่มีความสวยงามแล้วนะครับ ที่ผนังทั้งสี่ด้านจะมีงานจิตรกรรมฝาผนังที่วาดเป็นลวดลายที่เป็นเรื่องราวในพุทธประวัติที่สวยงาม และหาชมได้ยากในเขตย่านนี้อีกด้วยนะครับ ถัดจากองค์หลวงพ่อดำมายังโถงด้านในนะครับ จะเป็นที่ตั้งขององค์เทพทันใจและเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและหลวงพ่อทัดอดีตเจ้าวาดวัดผู้มีคุณูปการกับวัดแสมสารช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ และที่วัดแสมสารนี้ก็คงเหมือนกับวัดทั่วๆไปที่มีกิจกรรมงานบุญในรูปแบบของสังฆทานเพื่อเปิดโอกาสให้สาธุชนได้สร้างบุญจากทานชนิดนี้ที่จัดว่าเป็นทานที่มีอานิสงส์มากเพราะไม่เป็นการถวายแบบเลือกเฟ้นตัวบุคคลหรือจำเพาะเจาะจงซึ่งเป็นบุคลิกทานนะครับญาติโยมที่พลาดโอกาสในการจัดเตรียมมาจากทางบ้านก็สามารถมาเช่าบูชาจากทางวัดเพื่อประกอบงานบุญ ชนิดนี้ได้เช่นเดียวกันและที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นศิลปะปูนปั้นพญานาคสามเศียรประจำทางขึ้นไปยังพระเจดีย์ตามคติโบราณที่นาคนั้นมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาย่อมคุ้มครองศาสนสถานที่มีความสำคัญต่างๆอยู่เป็นประจำนะครับ นอกจากองค์หลวงพ่อดำแล้วภายในวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทจำลองให้สาธุชนได้สักการะบูชาอีกด้วยนะครับสาเหตุที่แต่โบราณนานมานั้นนิยมกราบไหว้พระพุทธบาทก็เพราะว่ามีอานิสงส์มากถึงขนาดที่ว่าเมื่อเราบูชาและสร้างสมแต่คุณงามความดีแล้วจะไม่ต้องตกลงไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่เลยทีเดียวนะครับ อีกสิ่งหนึ่งในวิหารหลวงพ่อดำที่มีความวิจิตรงดงามไม่แพ้จิตรกรรมฝาผนังและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ผู้แสวงบุญได้แก่ศิลปะปูนปั้นที่ฝาผนัง ด้านท้ายของวัดนะครับจะเป็นงานปั้นที่มีความละเอียดละออสวยสดงดงามมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวในพุทธประวัติเช่นเดียวกันนะครับ ครับเราก็ต้องยอมรับว่าสาธุชนที่มาทำบุญที่วัดแสมสารส่วนใหญ่นั้นนอกจากจะมากราบไหว้สักการะบูชาต่อองค์หลวงพ่อดำแล้วยังนิยมมากราบไหว้ขอพรแด่ ท่านท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยนะครับซึ่งในที่นี้ก็จะมีการจัดเครื่องชุดบูชาไว้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญให้ได้ร่วมกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันเราก็เลยขอเก็บภาพองค์เต็มๆของเสด็จพ่อมาฝากนะครับขอให้เพื่อนๆได้รับอานิสงส์นี้เช่นเดียวกันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาของนักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญเห็นจะได้แก่ศิลปะปูนปั้นปู่ศรีสุทโธห้าเศียรและมังกรสีทองที่ทอดลำตัวยาวจากซุ้มประตูลวดลายทับหลังจากทางหน้าวัดยาวผ่านไปถึงด้านองค์พระเจดีย์โบราณประหนึ่งราวกับจะโอบอุ้มให้ความคุ้มครองต่อองค์หลวงพ่อดำวิหารจตุรมุขและเจดีย์โบราณปานนั้นนะครับ และเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นความสวยงามของนาคห้าเศียรได้อย่างชัดเจนนะครับ เราก็เลยย้อนลงมาถ่ายภาพด้านหน้าของนาคห้าเศียรที่ประดิษฐานบนกำแพงแก้วหน้าวัด ติดกับซุ้มบอกชื่อวัดที่จัดสร้างเทียมทับหลังตามแบบศิลปะขอมที่มีความสวยงามมากๆ จนคนนิยมมาถ่ายภาพจุดนี้กันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าสวยงามตามที่ผู้จัดรายการกล่าวหรือไม่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ องค์สีเงิน มีความสวยงามไม่แพ้กันทีเดียวเลยนะครับ และที่เราเห็นอยู่ต่อไปนี้ก็คือจุดชมวิวหลังวิหารของทางวัดนะครับ นักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญมักหาโอกาสมานั่งรับลมชมวิวรวมทั้งถ่ายภาพตรงจุดนี้กันเสมอๆนะครับ ทั้งนี้เพราะเหตุว่าเป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวท้องทะเลของอ่าวแสมสารที่มีความสวยงามได้อย่างกว้างไกล ประกอบกับที่จุดนี้เป็นจุดที่มีลมทะเลพัดเย็นฉ่ำตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวผู้แสวงบุญนิยมปฏิบัติกันก็คือการเดินเคาะระฆังราวที่อยู่ด้านหลังของวิหารทอดยาวลงไปถึงตรงศาลพระพรหมครับ กิจกรรมนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคติ ในการอธิษฐานขอให้มีชื่อเสียงเกียรติยศในหน้าที่การงานของแต่ละบุคคลนะครับ และรายการสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านเรามักจะไม่ลืมที่จะแวะทานก๋วยเตี๋ยวปลาจากร้านขึ้นชื่อที่แสมสารแห่งนี้นะครับ เพราะนอกจากจะมีเมนูที่หลากหลายแล้ว อาหารแต่ละอย่างของเขาก็จะมีรสชาติที่ถูกปากมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อปลาอินทรีในก๋วยเตี๋ยวนั้นจะมีความสดมากๆ จึงทำให้มีรสหวานน่ารับประทาน ส่วนทอดมันจากปลากายนั้นเนื้อทั้งนุ่มและเหนียวหนึบๆนะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มแตงกวาสดแล้วทำให้เราอยากมาทานที่นี่ทุกครั้งเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของอาหารทั้งหมดที่เราสั่งมารับประทานกันแบบไม่เบื่อกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ที่เราจะต้องจากลากันแล้ว ก่อนจากกันหากท่านชอบคลิปท่องเที่ยวในลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อโอกาสในการรับชมคลิปตอนใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดรายการด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ